สวัสดีครับ คันนี้เป็น Suzuki Jimny นะครับ เป็นตัว JB33W นะฮะ เครื่องยนต์เป็น G13B นะฮะ เสียงไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยสบายนะฮะนี่นะฮะ รถจดปี 2009 นะครับ นี่นะฮะ นะครับ พร้อมใช้งานนะฮะ เป็น Jimny Wide นะครับ Jimny Wide ปี 2009 เกียร์ออโต้นะฮะ เครื่อง G13B นะฮะ ตัวนี้สมัยก่อนผมขายไปเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้พอเริ่มดังแล้วเริ่มหายากขึ้นนะครับ นี่นะ รถวิ่งมานะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะฮะ รถวิ่งมา 121,617 โลนะฮะ ภายในก็ครบนะฮะ มีแอร์ มีจอตรงรุ่นจิมนี่นะฮะ เบาะเป็นหุ้มหนังมานะฮะ ของเดิมน่าจะเป็นกำมะหยี่นะครับ ของจิมนี่ตัวนี้นะฮะ คันนี้ก็สวยนะครับ สวยเลยแหละฮะ ครบคันนะฮะ เล็กๆน่ารัก นี่นะครับ Suzuki Jimny ปีพันจดปี1209นะฮะ ไม่ใช่ดิฮะปี2009นะครับ รถจดปี 2009 เกียร์ 4 วิน เกียร์ออโต้อะไรครบนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ภายในก็สวยสมบูรณ์นะครับ ยาง Bridgestone ใหม่นะฮะ ยางหมัดนะฮะ ภาษีต่อเป็น67แล้วนะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะ นี่นะครับ เครื่องยนต์ ผมมา overhaul ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อนล่างท่อนบน ครบหมดนะฮะ แล้วก็ เกียร์ เครื่องเกียร์นี่ overhaul เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปใช้ได้ อีกยาวๆนะฮะ คันนี้ขายไม่รวมทะเบียนนะครับเดี๋ยวแยกทะเบียนออกนะฮะ Suzuki Jimny ตัวรถจดปี 2009 เกียร์โต้ 4 wheel drive พร้อมใช้งานครับ